สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 27 กันยายน เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเย็น เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ กฏสุดเพี้ยนเลยนะ แฉเหตุเชลซีเมินเซ็นเจมส์เมดิสันมาร่วมทีม โดยทางสื่อปูดมาริซิโอโปเชตติโนนะฮะนายใหญ่ของเชลซีช่วยเซ็นสัญญากับเจมส์เมดิสันดาวเตะทีมเลสเตอร์ซิตี้เนื่องจากว่าเป็นกฎพิสดารที่เจ้าของสโมสรท็อตโบรีกำหนดเป็นข้อห้ามเอาไว้โดยเชลซีเสริมทัพอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยเจ้าของทีมชาวอเมริกันทุ่มเงินมากกว่า 400 ล้านปอนด์หรือราวประมาณ 11,796 ล้านบาท ดึงนักเตะใหม่มาร่วมชายคาหลายคนไม่ว่าจะเป็นนิโคลัสแจ็กสัน เรชลีโอโกชุกวู และก็มาโรกุสโต แต่ทั้งที่พวกเขาเองก็สามารถจะฉุดเมดิสันมาสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้นะฮะ เนื่องจากตัวนักเตะนั้นพร้อมจะอำลาเดอะฟ็อกที่ตกลงสู่แชมเปี้ยนชิพ แต่สุดท้ายแล้วดีลที่ว่าก็ไม่บังเกิดขึ้นจริงนอกจากทางเมดิสันที่ย้ายไปโชว์ฟอร์มได้ดีกับทางสเปอร์ แล้วเจมส์บอร์ดเพาก็ได้ย้ายจากทางเซาท์แฮมป์ตันซึ่งตกชั้นเช่นกันไปสร้างชื่อกับทางเวสต์แฮมได้อีกราย โดยอดีตจอมปั่นฟรีคิกของทีมนักบุญก็มีโอกาสจะย้ายมาค้าแข้งกับทางเศรษฐีลอนดอนแต่ก็มีการยืนยันได้ว่าพอชเนี่ยถูกแบนห้ามเซ็นสัญญากับทั้งคู่ในขณะนี้ โดยต่อกรณีเดอะเทเลกราฟระบุเมื่อวันที่ 6 กันยายนบอกว่าทางโบรีเองตั้งกฎห้ามขายโปเชติโนดึงตัวนักเตะที่มีอายุมากกว่า 25 ปีที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์มาร่วมทีมเนื่องจากเขาเน้นนโยบายซื้อดาวเตะอายุน้อยมาเสริมทัพเป็นแกนหลักและก็ส่งผลร้ายต่อทีมในช่วงซีซั่นนี้อย่างที่เห็นเนื่องจากสิงห์บลูออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกได้อย่างจำแจโดยในขณะนี้พวกเขากำชัยได้แค่เกมเดียวจาก 6 เกมแล้วก็รั้งอันดับที่ 14 ของตารางคะแนนในเวลานี้นั่นเองนะ เอาละยังไงงานนี้จบมหากาพย์พรีเมียร์ลีกอนุมัติดีล Infinity Athlete สปอนเซอร์หน้าอกเสื้อของเชลซีนะ โดยทีมสิงห์คารามเชลซีกำลังจะได้สปอนเซอร์คาดอกเสื้อใหม่อย่างเป็นทางการ เมื่อทางพรีเมียร์ลีกอนุมัติดีลที่มีมูลค่าสูงถึง 40 ล้านปอนด์ของ Infinity Athlete เป็นที่เรียบร้อย โดยทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษอนุมัติตกลงดีลสปอนเซอร์คาดหน้าอกเสื้อระหว่างเชลซีกับทาง Infinity Athlete มูลค่ากว่า 40 ล้านปอนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามการรายงานของ The Telegraph โดยทีมสิงห์บลูมองว่ามองหาสปอนเซอร์คาดเสื้อหน้าอกรายใหม่มาตั้งแต่หลังย้ายแยกทางกับทางเดอะทรีโดยก่อนหน้านี้พวกเขาเคยมีข่าวนะฮะกับทางพาราเมาท์พลัสมาแล้ว แต่ดีลดังกล่าวนั้นล่มลงไปเพราะผิดกฎพรีเมียร์ลีกที่ห้ามให้สโมสรดีลสปอนเซอร์กับบริษัทการถ่ายทอดสดในขณะนี้จากนั้นพวกเขาก็มีข่าวกับบริษัทพนันออนไลน์ก่อนที่จะถูกแฟนบอลต่อต้านอย่างหนักจนต้องยอมยกเลิกถาวรการเจรจาดังกล่าวไปในท้ายที่สุดจนกระทั่งเมื่อปีประมาณ 6 สัปดาห์ก่อน ทีมสิงห์บลูก็มีข่าวเจรจากับทาง Infinity Athlete ซึ่งจะหันมาให้ความสนใจทางด้านของข้อมูลกีฬามากยิ่งขึ้นและการเจรจาดังกล่าวก็เป็นไปได้ด้วยดีจนปิดดีลกันไปเป็นที่เรียบร้อยทางนี้ทางพรีเมียร์ลีกมองหามูลค่าในสัญญาดังกล่าวค่อนข้างจะสมเหตุสมผลทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าของบริษัทและก็ช็อตบุรีเจ้าของทีมเชลซีไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใดในครั้งนี้นั่นเองนะ อะไรยังไง 8 กองหน้ากับอีกจำนวน 278 ล้านปอนด์ chelsea ได้อะไรมาบ้างมาเป็นตัวจบสกอร์ ซึ่งงานนี้บอกได้เลยนะว่าภายใต้ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์สโมสร ก็ตัวเก่าก็ย้ายออก 20-30 คนนะฮะ คนใหม่ตัวใหม่ก็ถูกเติมเต็มเข้ามาอีกนับ 10 คน สิ่งที่ตามมาย่อมก็คือความคาดหวังว่า chelsea ปีฤดูกาล 2023 จะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้น เพียงแต่ณตอนนี้เองพรีเมียร์ลีกผ่านไปแล้ว 6 นัด ทีมตราสิงห์ของมาริซิโอ โปเชตติโนยังมึนๆเมาๆกันอยู่ที่ประมาณ 14 คน ด้วยผลงานชนะเกมเดียว ถ้วนๆนะฮะ และก็ยิงได้แค่ 5 ลูกเท่ากับทีมบ๊วยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพอดิบพอดี ชัดเจนว่าปัญหาหลายๆอย่างยังคงอยู่ และจุดสำคัญอย่างเกมรุกโดยเฉพาะตัวจบสกอร์ก็ยังคงเป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะทางที่พวกเขาก็ทุ่มทุนเสริมกองหน้าไปแล้วมากกว่า 278 ล้านปอนด์แต่สิ่งที่ได้ตอบแทนกลับมาก็คือ 1 นะฮะ ราฮิม สเตอร์ลิง 17.5 ล้านปอนด์สถานะปัจจุบันพร้อมลงสนามซีซั่นนี้ 6 นัด โอกาสยิง 13 ครั้ง ยิงตรงกรอบ 3 ครั้ง ประตู 2 ครั้ง แอสซิสต์ 0 ครั้ง ที่จริงแล้วในช่วง peak ๆนี่คือตัวริมเส้นดีที่สุดของอังกฤษ และก็พาตนเองขึ้นไปเตะระดับโลกอย่างไม่คะเขิน เคยติดอันดับที่ 12 บัลลงดอร์ปี 2019 มาแล้ว จากผลงานช่วงที่ไล่ให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยฤดูกาล 2018 นะฮะ ถึง 2019 สเตอร์ลิงกดไป 25 ประตู เป็นรองดาวซัลโวแมนเชสเตอร์ซิตี้รองจากแค่เซอร์คิโอ อาเกวโร แล้วก็ปี 2019 ก็ยิ่งร้อนแรงไปอีกกระหน่ำไปถึง 31 ประตู เป็นดาวซัลโวของทางทัพ เรือแบบไร้คู่แข่ง เมื่อรวมสถิติในการลงเล่นกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ตลอด 7 ปีจะพบกับตัวเลขที่น่าสะพรึงว่าอดีตเด็กปั้น Liverpool ที่ซึ่งดึงมาจากทางควีนส์ปาร์คเรนเจอร์อีกต่อไปโดยสังหารตาข่ายได้มากถึง 131 ประตู เรียกว่ายิงเฉลี่ยปีละเกือบ 20 ลูกทีเดียวเลยนะฮะ อย่างไรก็ตามสเตอร์ลิงในเครื่องแบบ chelsea เป็นคนละคนกับสเตอร์ลิงตอนอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างสิ้นเชิงเลยนะ หนึ่งในคนที่ต้องเปลี่ยนตำแหน่งการยืน รับระบบใหม่ที่หลากหลายกุนซือของ chelsea ทั้งซีซั่นที่แล้วและก็ซีซั่นนี้นำมาใช้ 2 คือระบบที่ไม่ค่อย work เหล่านั้นทำให้โอกาสจบสกอร์ของสเตอร์ลิงเนี่ยลดระดับลงไป ไม่ใช่เดี๋ยวได้ยิงเหมือนตอนอยู่ที่ซิตี้นะ 3 ก็คือในวัย 28 ปีก็ดูเหมือนว่าความเฉียบคมจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ซะแล้ว และ 4 ก็คือทุกอย่างไม่คลิกจำนวนสกอร์มีเพียงแค่หยิบมือ ปีก่อน 9 ปีนี้ 2 ก็ส่งผลถึงความมั่นใจที่สั่นคลอน ไม่มีการยิงแบบชัวร์ๆบอลสุดท้ายจากเท้าถึงเท้าตาข่ายแน่นอนอีกแล้วในครั้งนี้ ที่จริงในตลอดทุกเกมของซีซั่นใหม่นี้สเตอร์ลิงสามารถเล่นงาน เกมรับคู่แข่งได้ค่อนข้างจะดีบูบวาบอันตรายดีที่สุดในแนวรุก chelsea ก็ว่าได้ แต่ปัญหาก็คือจังหวะปิดสกอร์ที่ไม่คม ไม่มั่นใจจากโอกาสจบทั้งหมด 13 ครั้ง จึงบังคับให้บอลตรงกรอบได้เพียงแค่ 3 หน และก็เปลี่ยนเป็นสกอร์ได้เพียงแค่ 2 ลูก ในเกมชนะบรูตันทาวน์ไป 3-0 ในนัดนั้นนัดเดียวเท่านั้นเองนะ ต่อมาคนที่ 2 ก็จะเป็นมิคาโร มูริก 63 ล้านปอนด์สถานะปัจจุบันพร้อมลงสนามซีซั่นนี้ 5 นัด โอกาสยิง 2 ยิงตรงกรอบ 0 ประตู 0 แอสซิสต์อีก 0 ทางนี้นะฮะอุตส่าห์ปาดหน้าอาร์เซนอลมาในตลาดหน้าหนาวก่อน ยอมแบบทุ่มหนักถึง 70 ล้านยูโรพ่วง add-on จ่ายเพิ่มเป็นอีก 100 ล้านยูโร แต่จนถึงตอนนี้แม้แต่ตัวมูริกเองก็ยอมรับว่าผลงานกับ chelsea เป็นไปอย่างน่าผิดหวัง ซีซั่นก่อนลงเล่น 17 นัด สำรองตัวจริงครึ่งครึ่งกลางๆ ยิงประตูไม่มี มีแอสซิสต์2ครั้ง โดยซีซั่นนี้ที่ผ่านมาเนี่ยต้องต่อเนื่องหลังจากที่มูริกเสนอตัวไปเล่นยูโร 2000 U21 ปี ชิงแชมป์ยุโรปทำให้แทบไม่ได้พักในช่วงซัมเมอร์เลย ลงเล่นไปแล้วถึง 5 เกมไม่มีทั้งประตู ไม่มีทั้งแอสซิสต์อย่างไรก็ตามควรจะให้ความเป็นธรรมกับมูริกสักหน่อย ว่าช่วงซีซั่นนี้เพิ่งได้ลงเล่นตัวจริงเพียงแค่ 2 นัด สำรอง 45 นาทีหลัง 1 เกม และก็สำรอง 10 นาทีสุดท้ายอีก 2 นัด โดยวัยเพียงแค่ 22 และก็การยกระดับจากทางลีกยูเครน มาสู่พรีเมียร์ลีกชัดเจนมากกว่ามูริก ยังต้องการเวลาเพื่อจะปรับตัวปรับใจ และไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เหมือนกันที่จะลงล็อกในครั้งนี้ คนต่อมาก็จะเป็นโนนี่มาดูเอเก้ 30.6 ล้านปอนด์ สถานะปัจจุบันอาการบาดเจ็บนะฮะซีซั่นนี้ 3 นัด โอกาสยิง 8 ยิงตรงกรอบ 3 ประตู 1 แอสซิสต์ไป 0 หนึ่งในการเสริมทัพยุคท็อตโบรีไม่มีคนนะฮะที่สามารถจะตีตราสอบผ่านได้ตั้งแต่เนิ่นๆ เมื่อตัวริมเส้นทีมชาติอังกฤษชุดเล็ก งัดฟอร์มที่ดีออกมาโชว์ได้ตั้งแต่ช่วงซีซั่นก่อนแล้ว หลังย้ายมาจากทาง PSV ช่วงหน้าหนาว ในราคาที่ไม่ถูกไม่แพงสำหรับสมัยนี้ 30 ล้านปอนด์เศษเท่านั้นนะ แต่ก็อีกนั่นแหละครับ อาจจะวูบวาบอันตรายสร้างความปวดเสียนเวียนก้า ให้กับนักรับคู่แข่งได้เมื่อลงสนาม คุณภาพในการปิดสกอร์ของมาดูเอเก้เองก็ยังไม่ถึงระดับที่สามารถคาดหวังหรือว่าพึ่งพาได้ โดยซีซั่นก่อนมียิง 1 ลูกในเกมแพ้อาร์เซนอล 1-3 ซีซั่นนี้ยิงไปอีกแล้ว 1 แต่ก็เป็นจุดโทษ ในเกมคาราบาวคัพนัดชนะ AFC วิมเบิลดันไป 2-1 นะ ต่อมาก็จะเป็นนิโคลัสแจ็กสัน 32 ล้านปอนด์ฐานะปัจจุบันเตรียมโดนแบน 1 นัด ซีซั่นนี้ลงเล่น 6 นัด โอกาสยิง 18 ครั้ง ยิงตรงกรอบ 6 ครั้ง เข้าประตู 1 ครั้ง แอสซิสต์ 0 น่าผิดหวัง น่าผิดหวังอย่างรุนแรง กับความแตกต่างของนิโคลัสแจ็กสัน ในตอนปรีซั่นกับทางนิโคลัสแจ็กสัน เมื่อพรีเมียร์ลีกของจริงเพิ่งเริ่มต้นขึ้น เพราะแฟนๆ และผู้สันทัดกรณีต่างก็เห็นพ้องต้องกันนะว่า chelsea ดูคล้ายๆนะว่ากำลังจะได้ตัวดร็อกบ้าคนใหม่มาอยู่ในทีมแล้ว จากที่แจ็คสันซึ่งย้ายมาจากทางบียาร์เรอัลยิงได้ 2 ประตูตอนช่วงปรีซั่นแสดงให้เห็นถึงคุณภาพที่ดีเลย ทั้งการจบสกอร์และการจู่โจมคู่แข่งฐานะศูนย์หน้าตัวเป้า แต่เมื่อนะฮะของจริงเกมจริงอย่างทางพรีเมียร์ลีกมาถึงดร็อกบ้าคนใหม่นั่นก็ออกทรงลูกากูคนใหม่ไปซะแล้ว กระโดดกระเดกสั่นไหวไร้ความเฉียบคม การตัดสินใจในพื้นที่สุดท้าย การประสานงานในการเชื่อมเกมกับเพื่อนๆ ทุกอย่างล้วนมีปัญหา ข้อเท็จจริงก็คือแจ็คสันได้โอกาสจบเยอะถึง 18 ครั้ง แต่บังคับให้ตรงกรอบได้เพียงแค่ 6 หน รวมถึงเปลี่ยนเป็นสกอร์แค่ 1 ประตูถ้วน เรทความเฉียบคมอยู่ที่ประมาณ 5.5% เพียงแค่เท่านั้นเองนะ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ก็ฝาก FC เป็นกำลังใจให้กับทางทุกคนกันด้วยนะครับ